กลับมาอยู่กับผมแมทธิวดีครับที่ LWC Super Champ ครับคู่ 2 วันนี้นะฮะยังอยู่ในศึกมวยรอบเงินไชโยสินเชื่อจำนำทะเบียน 8 Women Tournament Championship 117 ปอนด์สาย B คู่ 2 นะครับ แต่ถึงจะเป็นมวยรอบครับ ยังมีรางวัลพิเศษนะฮะ จาก Global House รางวัลละ 10,000 บาทให้ลุ้นกันครับ กับรางวัล Fight of the Night และ Fighter of the Night นั่นเองครับ Ladies and gentlemen, bout number 2 this evening is the second fight in our Four Women Tournament Championship. Let's meet our first fighter here. She is from the blue corner, 36 years of age, standing 165 centimeters tall, with a fight record of 36 fights, 25 wins. Please put your hands together for Su Min from China. ซูมินจากประเทศนะครับนักชกจากมุมน้ำเงิน เราไปเจอกับคู่ชกของเธอจากมุมแดง อายุ 31 ปี สูง 162 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 53 ไฟต์ชนะ 34 และเสมอ 1 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับเมรีคงสิทธามวยไทย from Thailand.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยมีเงินชัยโย
เมรีคงสิทธามวยไทยจากประเทศไทยครับ และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของคู่นี้ คุณนิชพรเนียมโชติกุล
คู่ที่ 2 ครับยังเป็นศึกมวยรอบเงินชัยโยนะครับพิกัด 117 ปอนด์เมรีคงสิทธามวยไทยครับพบกับนักมวยจากจีนซูมิน
แม่วันนี้มาในสีเสื้อใหม่ครับเมรีคงสิทธาครับ แฟนๆมวยช่อง8คงจะจำเธอกันได้ดีครับสาวคนนี้นี่ศอกคมนะครับ117 ปอนด์ครับอายุ31 ปีครับ ตอนนี้นี่ย้ายไปอยู่กับคงสิทธาก็อยู่กับคุณแมทธิวพิธีกรของเรานี่เองครับ
วันนี้ก็อาจจะต้องเชียร์ลูกทีมเหนื่อยแล้วครับทางด้านของคุณแมทธิวครับ วันนี้เจอกับสาวจากจีนครับซูมินครับ วัย 36 ปีสูง 165 เซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่นู่นเลยครับฉัตรชัยน้อยมวยไทยเลยครับที่ประเทศจีนครับอยู่ที่เซี่ยงไฮ้
แม่ถือเป็นสาววัย30 บวกที่ยัง ดูแลรูปร่างได้อย่างดีครับโอ้โห เนื้อตัวนี้ลีนทั้งคู่ครับแทบไม่มีไขมันเลยครับ
วันนี้ทีมเชียร์ก็ตามมาเพียบเหมือนกันนะครับไม่แพ้กันเลยครับทั้งคู่ครับ ทั้งเมรีแล้วก็ซูมินครับ คู่แรกนี่ทางด้านของสาวรัฐศิษย์ครูเจี๊ยบนี่ไปยืนรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ในคู่ที่ 7 ของวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัทในกลุ่ม SCBS ครับสัปดาห์หน้าครับของดีครับ
โอ้โห
ศึก 8 Man Tournament ครับ
พิกัดน้ำหนัก 143 ปอนด์ครับอลันยาอูนี่ครับเพชรอดิศักดิ์แกงกะรูมวยไทยภูเก็ตเพชรทองคำบางกอกอะไหล่ยนต์แล้วก็โพย่าจากอิหร่านครับโอ้มานี่แบบหนักๆเดือดๆทุกคนครับ
ติดตามชมกันได้ครับเสาร์หน้าครับ1กรกฎาคมครับที่นี่แน่นอนครับช่อง8กดเลข27 King of Fighting Sport ครับ LWC Super Champ
แม่ หน้าหวานจริงๆครับสาวจีนคนนี้ครับซูมินครับ วันนี้เธอมาพร้อมกับ แม่ชัดชัยน้อยครับเทรนเนอร์คู่ใจคู่กายครับ
ซึ่งก็จะชกในคู่หน้าด้วยนะครับบุรพาไม่แพ้นะครับฉัตรชัยน้อยสิทธิ์เบญจมะ
แม่บรรยายสรรพคุณไม่หมดแล้วครับสำหรับฉัตรชัยน้อยครับ อ้าวมาด้วยครับเดมี่ครับมาเชียร์พี่เมรีครับ นั่งอยู่ข้างๆกับคุณแม่ลีเดียครับ
น้องแป๋วแหววครับ น่ารักครับ โตขึ้นเยอะเลย มาทั้งครอบครัวครับวันนี้ครับ
แม่ ยังขาดดีออนนะครับลูกชายคนเล็กของคุณแมทธิว
โอ้โหดูท่าไหว้ครูของธนซูมินครับ นี่ครับจิตใจรักในเรื่องของ แม่ไม้มวยไทยนะครับแล้วก็เรื่องของมวยไทยครับ
และซูมินคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ ดีกรีแชมป์มณฑลของประเทศจีนนะครับ ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดาครับ
ก็อย่าลืมนะครับเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนครับโดยบริษัทในกลุ่ม SCBX สินเชื่อด่วนมากอนุมัติไวใน1ชั่วโมงไม่ต้องมีคนค้ำไม่เช็คเครดิตบูโรสมัครวันนี้ไม่ต้องผ่อน2เดือนแรกครับสนใจติดต่อสาขาเงินชโยทั่วประเทศหรือโทร 027777333 ครับ
วันนี้นี่ตั้งใจเป็นพิเศษครับเมรีคงสิทธามวยไทยครับ เพราะก่อนหน้านี้นี่เคยพลาดตำแหน่งแชมป์มาแล้วครับ
ก็พลาดอย่างน่าเสียดายครับวันนั้นแหม ก็เธอขอกลับมาแก้ตัวครั้งนี้ครั้งหนึ่งเลยครับ
และแน่นอนครับคู่ปรับเก่าก็ไปยืนรออยู่แล้วครับลูกน้ำกอกลมเกลียวครับ ถ้าผ่านซูมินนี่ก็ต้องไปเจอสาวรัฐอีกรอบครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าเมรีจะทำได้หรือไม่ครับ
ยกแรกครับ เราเคยเห็นเมรีมาแล้วนะครับแต่ว่าซูมินนี่เรายังไม่เคยเห็นแต่ก็เชื่อว่าแหมไม่ธรรมดาอยู่แล้วละครับลูกศิษย์ของฉัตรชัยน้อย
ส่วนสูงนี่ใกล้เคียงครับ162กับ165ครับเมรี162ซูมิน165โอ้โหเดินลุยเลยครับ ออกแข้งทักทายครับ
แม่วันนี้รีบไปไหนหรือเปล่าครับเมรีครับเดินปลีเข้าหา
นี่ครับเตะหลุดก็โดนนะครับซูมิน
ไต่เข้าไปบริเวณพับในก่อนครับ จิ้มมาซ้ายยังไม่ถึงครับซูมินแข้งซ้ายมา
นี่ครับเสียบในครับเมรี แล้วก็ตามด้วยแข้งขวาก่อนจากครับ
โอ้สีหน้าแววตาวันนี้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ เรียกว่ามั่นใจมากนะครับสำหรับเมรี โอ้โหสับพับในไปแรงๆครับ
ได้พลังใจจากน้องแป๋วแหววแล้วครับ โอ้เตะพับในได้ดีครับเมรีครับเตะแล้วรวบตีครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องละเอียดทุกช็อตเลยครับ วงในครับดันเข้าไปเด้งตีกับเชือก
โอ้โหมีอาการเลยนะครับซูมิน
น็อกก่อนก็พักก่อนนะครับแบบนี้
โอ้มาดุผิดหูผิดตาเลยครับเมรีวันนี้
โอ้โหไปหน้าตีครับวงในลากมาตีเข้าไปครับเข่ายัดไส้ โอ้โหอย่านิ่งครับอย่ายืนนิ่งนะครับซูมินครับอันตรายครับ
ชักสีหน้า
แม่คงจะไม่นึกแล้วครับว่าวันนี้เมรีจะเปิดเกมบุกครับ
เตะพับในสวยครับเมรี ยังเดินขู่ต่อครับ ลำตัวครับโอ้เสียบเข่า แม่
เหมือนจะเริ่มพะวงแล้วครับซูมิน
ยังตกใจอยู่หรือเปล่าครับวันนี้เมรีจู่โจมเร็วเลยครับ มาหลักสูตรใหม่ครับเมรี
โอ้โห
โอ้โห
เข่าซ้าย
เต็มรักเลยครับ
แม่เอาระวังศอกครับเมรีต้องระวังศอกด้วยนะครับ
โอ้
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าบรรเลงเพลงเข่าได้อย่างเมามันจริงๆครับเมรีครับ นอกในครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะพับในและก็เข่าแบบนี้ครับ
ซูมินสู้ด้วยศอกครับหมัด สาวไปเรื่อยครับเมรียังนิ่งครับ
ต้องระวังเลยนะครับเมรีครับแหม ลูกศอกนี่บางทีถูไปไถมานี่แตกได้ง่ายๆครับ ช่วงท้ายปลายยกแรกครับ โอ้โหร้อนเป็นไฟเลยครับยกแรกสำหรับคู่นี้ โอ้โหเข่ากระชากมาตีระฆังหมดยกดังซะก่อนครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ ยกแรกก็มันซะแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ครับ
วันนี้มาดุจริงๆครับเมรีแหม่ฉลองเปลี่ยนค่ายใหม่ครับ แหม่ย้ายมาอยู่คงสิทธานี่โอ้โห ดูครับเสียบ เม้มปากแน่นเลยครับโดนเข่าของเมรีเข้าไปครับซูมิน
แต่ก็ต้องเกรงท้องรอรับแบบนี้นะครับโอ้โหแทงเข้าบริเวณทรวงอกเลย
แหม่พยายามจะสวนด้วยหมัดนะครับแต่มันไม่เข้าครับ
มันไม่อยู่ในระยะที่จะเหวี่ยงแล้วก็ทำให้น้ำหนักหมัดมันมีได้นะครับ
แต่ก็ต้องชมเมรีครับวันนี้วางแผนดีครับ
ในขณะที่ซูมินก็ต้องให้กำลังใจเลยครับก็ถือว่าจิตใจนักสู้นี่เต็มร้อยครับสาวจากจีนรายนี้ครับ
แต่เมรีก็จะเดิน สุ่มสี่สุ่มห้าย่ามใจไม่ได้นะครับ ในหมัดมวยนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเปรี้ยงโป้งป้างนี่ น็อกกลับมีให้เห็นมาอยู่ตลอดนะครับ
ไปกันต่อครับยก2ใครชนะก็จะเข้าไปเจอกับสาวรัฐครับ ในคู่สุดท้ายโอ้ดูครับทุบเอาเลยครับแหม มาเป็น hammer fist เป็นหมัดตอกตะปูเลยครับอ้าววงในครับโอ้โห
ล็อกแขนไว้เลยครับเมรี โอ้ซูมินก็สะบัดไปเรื่อยฮะ
เดินเบียดเข้าไปครับเหมือนเดิมครับ แข้งขวาไป
โอ้โดนลำตัวแล้วมีอาการครับซูมินครับ
แม่พยายามเสี่ยงศอกแล้วครับซูมินครับต้องเสี่ยงศอกแล้วครับโอ้โหวงใน
นี่ตีได้กรรมการก็จะปล่อยให้ตีนะครับ
ตีแน่นตีแรงตีเจ็บจริงๆครับวันนี้ เมรี โอ้ยิงต่อยแล้วยิงมั่นใจครับโอ้แข้งซ้ายมาเอ้าพยายามสู้เหมือนกันครับซูมิน
ขวาได้ไหมเมรีขวาได้ไหม โอ้ซูมินแกก็เหวี่ยงไปเรื่อยครับ ตีครับ
โอ้โหเด้งตีมันจริงๆครับวันนี้
ซูมินแกก็ทนจริงๆครับ นี่ยังยิ้มสู้ครับซูมิน
โอ้ยแข้งขวาอัดเข้าไปครับตามด้วยเข่า บิดมาตี โอ้ยังไงดีครับซูมินครับเริ่มยืนตัวแข็งครับ
โอ้โห ตัวแข็ง
ลากมาตีโอ้โหเข่าซ้ายครับเต็มๆ แต่ต้องบอกว่าซ้ายผ่านตลอดครับไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไว้แล้วครับวิบวับวิบวับ โอ้ฟอร์มน่ากลัวจริงๆครับวันนี้สำหรับเมรีครับ
หายใจทางปากแล้วครับซูมิน อดเมรีสักสู่จู่โจมแรงสู่จู่โจมหนักจริงๆครับวันนี้
โอ้โหเข่าซ้ายไปอีกแล้วเข่ามาเจอศอก
โอ้ยมีศอก
ครับตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
แม่วันนี้นี่โชว์ทุกดอกเลยครับเมรีทั้งเข่าทั้งศอก
โอ้ย เสียหลักล้มลงไปครับ แหมกองเชียร์นี่ก็กรี๊ดเลยครับ
ตีได้ไหมต
โอ้โห
ี ซ้าย
แม่มันจริงๆครับวันนี้เมรีครับบิดไปบิดมาครับ เหมือนกับขับรถยนต์แล้วมันเป็นพวงมาลัย power เลยครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่มันคล่องจริงๆ
แม่ ซูมินนี่ยิ้มสู้อย่างเดียวไม่พอครับต้องมีอาวุธมาสู้ด้วยครับ
นี่ครับต้องสู้บ้างครับวงในของซูมินครับ แม่ไปยืนตัวแข็งยืนรับอย่างเดียวนี่มีสิทธิ์ยุบครับ
ยังครับเมรีจะทำยังไงต่อแข้งโอ้โห
โอ้ โหชิงออกก่อนเลยครับ
อ้าว ต้องระวังศอกของซูมินนะครับ แหมจะเดินทื่อๆเข้าไปคว้านี่ ไม่ง่ายนะครับ
โอ้ก็สนุกกับเกมไปด้วยแหละครับซูมินครับแม้ว่าจะโดนเยอะเข้ามาโดนอีกแล้วครับวงในโอ้โห ยังไม่ระทบระทวยนะครับเจอเข่าเข้าไปเยอะๆแม่ดูครับลากมาตีซ้ายตีขวาตีหน้าตีหลังเลยครับเมรีครับหมดยกที่2ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับ ศึกมวยรอบเงินชัยโยครับคู่ที่2ครับ117 ปอนด์ แหมหน้ายังใสกิ๊กเลยครับแหมยังมีรอยยิ้มครับซูมิน ไปดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมา
นี่ครับเด้งตีของเมรีครับ โอ้เสียบแต่ละดอกเนี่ยครับเข่าซ้าย โอ้ซูมินนี่สถานตามเลยนะครับตามเข่าของเมรีครับ โอ้ต้องนับถือหัวใจเลยจริงๆครับ วิ่งเข้ามาก็เจอศอกครับ แล้วก็นี่เป็นแข้งขวาของเมรีครับโอ้เต็มพุงกะทิครับ โอ้วันนี้นี่ จัดหนักจัดเต็มครับ ฉลองสีเสื้อใหม่ครับเมรีคงสิทธามวยไทย
พยายามจะสวนหมัดเหมือนกันนะครับซูมินครับแต่ว่าโอ้โหมันยังไม่โดนมันยังไม่เข้าโฟกัสอย่างจังเลยครับ
ต้องยอมรับนะครับหัวจิตหัวใจของเธอครับสาวจีนคนนี้ครับซูมิน โอ้ ทนจริงๆครับ ไม่ว่าจะโดนเข่าโดนแข้งของเมรีเข้าไปเธอก็ยังยิ้มสู้ครับ
ลุยกันต่อครับยกที่3ครับยกสุดท้าย ใครชนะก็จะไปเข้าชิงชนะเลิศกับสาวรัสสิครูเจี๊ยบครับ เพื่อเป็นตัวแทนของสายบีครับไปชิงชนะเลิศกับลูกน้ำกอกลมเกลียว อ๋อแม่
แม่
ยังครับ เดินลุยแล้วครับชิงเดินก่อนเลยครับเมรีครับต้นยก แม่ขยับไปขวายังไม่มีจังหวะ
โอ้โหเต็มชายโครงเลยครับ ซูมินพยายามจะตั้งศอกสู้ครับแต่แม่มันไม่เข้าโฟกัสครับ
จังหวะมันยังไม่ได้ครับซูมินครับ ต้องหากันต่อไปครับไม่เป็นไรครับเวลายังมีเหลือเฟือ
แม่ นี่ครับลัดตีอีกแล้วครับเมรี
มาอีกแล้ว โอ้โห วัน
แล้ววันนี้ยังมีจังหวะที่ทำได้ดีจังหวะหนึ่งคือการเตะพับในนะครับของเมรีสังเกตดีๆครับ
ก็เตะมาตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับตั้งแต่ต้นยกแรก
ทำให้ซูมินเสียจังหวะครับ
โอ้โหเตะลูกโทษตรงนี้ตัวหมุนเลยครับ ยังยิ้มได้นะครับแม่พยายามรอจังหวะให้เมรีขยับเข้ามาแต่ว่าโอ้โหเร็วจริงๆครับเมรี แม่คิดจะสวนคิดจะสู้ก็เอาแล้วครับต้องรีบทำครับ ทางด้านซูมิน
ยังไม่ผ่อนเครื่องเลยนะครับเมรี3ยก
โอ้โห แข้งขวามาโอ้เข่าซ้ายครับ
โอ้โห โอ้เข่าแต่ละดอกนี่
กัดฟันก่อนนะครับซูมินครับ ใจยังสู้ครับ พยายามต่อยหมัดซ้ายโอ้แต่ดูครับเจอเข่าไปแต่ละทีนี่มันแม่เหมือนกับแพ้ทางกันเลยครับ หลบอะไรหลบได้ครับแต่ว่าแม่เข่าซ้ายนี่ตอนนี้เจอตลอด
เอาละครับ
พยายามเสี่ยงมาเสี่ยงศอกครับซูมิน
ลากมาตีครับโอ้โห
โอ้เรี่ยวแรงถือว่ายังดีครับเมรี
โอ้ แม่วันนี้นี่ครบเครื่องต้มยำเลยครับเมรีครับ
ตีสะบัดเป็นกองสะบัดชัยเลยครับ เมรี หันมาผ่อนแล้วครับอยู่วงนอกให้ทางด้านซูมินเดินเข้ามาบ้างแต่เดินเข้ามาต้องระวังนะครับซูมิน จังหวะสวนแข้งของเมรีนี่ทำได้เร็วครับ และโดยเฉพาะเข่า เด็กมาแล้วครับลูกเตะวงใน
แม่พยายามจะเตะลักษณะเสยแบบโอ้โห
โอ้โห
หน้าสะบัดเลยครับหมัดขวาของเมรี ตี
ลากมาตีอีกแล้ว
อีกแล้ว ต้องถอดหัวหนีเลยครับซูมิน
ก็ปล่อยให้ซูมินเดินเข้ามาบ้างครับ
อาศัยจังหวะจิ้มแย็บ ยาวๆครับเมรีครับ
โชว์ลีลาแล้วครับตอนนี้ครับเมรีครับ รวบมาอ้าวเหน็บเข่าไปทีหนึ่ง ช่วงท้ายปลายยกครับ
แม่ยังสู้ครับซูมินเผื่อจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับโอ้โห
โอ้โห
ไม่มีครับ
สนุกจริงๆครับคู่นี้ครับแลกเดือดกันตลอดทั้ง3ยกครับ
น้องเดมมี่นี่ตบมือป้อยๆเลยนะครับ มาเชียร์พี่เมรีครับวันนี้ ดูภาพช้าครับ
โอ้โหดูครับจังหวะประสานแข้งกัน ขยับจะเตะไม่มีจังหวะครับลูกนี้ได้แข้งซ้ายครับแต่ว่าโอ้โหเจอเข่าตีเข้าบริเวณหน้าขา ลากมาตีครับดูครับวันนี้เข่าซ้าย โอ้โหตีเป็นเครื่องจักรเลยครับ
นี่ครับเข่าซ้ายของเมรีครับโอ้โหเข้าไปเต็มชายโครงครับซูมินี่ทนจริงๆครับ ดูครับ แต่ละดอกที่โดนนี่ ไม่ใช่เบาๆนะครับ และนี่ครับ กระแทกหมัดขวาหน้าหงายเลยครับ โอ้ไปชมการตัดสินกับคุณแมทธิวครับ
คู่สองวันนี้จบลงเรียบร้อยครับ เรามาดูคะแนนจากกรรมการกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะและเข้าสู่รอบชิงของวันนี้ Ladies and gentlemen, we have a unanimous decision winner. กรรมการทั้ง 3 ท่านครับ ให้คะแนน 30-27 ทั้งหมด for our winner from the red corner, Thailand, เม คงสิทธาครับ ชนะในคู่ 2 วันนี้ครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปชิงใน